การได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกของศึก WrestleMania ซึ่งเป็นสังเวียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการมวยปล้ำ เป็นสิ่งที่นักมวยปล้ำมากมายต่างก็ตั้งความฝันเอาไว้ ที่ต้องการจะเป็นคู่เอกในศึกนี้ เช่นเดียวกับซีเอ็มพังที่แม้จะอยู่ในวงการมวยปล้ำมาอย่างยาวนาน และได้ปล้ำแมตช์สำคัญมาแล้วแทบนับไม่ถ้วน แต่เขาก็ยังไม่เคยปล้ำเป็นคู่เอกของศึก WrestleMania เลยสักครั้ง จนกระทั่งล่าสุดได้มีการประกาศว่า ซีเอ็มพังจะได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกของศึก WrestleMania ในปีนี้ โดยเจอกับเซธ โรลลินส์และโรมันเรนส์ ทว่าก่อนจะถึงศึก WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด สถานีมวยปล้ำขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในศึก WrestleMania ในปีก่อนๆว่ามีคู่เอกคู่ไหนบ้าง ที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่บนสังเวียนในคู่เอกของศึก WrestleMania บ้าง พามาดูแมตช์แรก ซึ่งเกิดขึ้นที่ศึก WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ โดยเป็นแมตช์การต่อสู้ของโคดี้โรสที่ได้มาท้าชิงแชมป์โลก WWE กับโรมันเรนส์ หลังจากปีก่อนนั้นโคดี้ได้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย โดยในปีนี้โคดี้มีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วมาก เพราะเขาต้องเผชิญกับอำนาจมืดอย่าง The Final Boss The Rock ซึ่งเข้ามาแทรกแซงจนทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวาย และกลายเป็นดราม่าใหญ่โตกันเลย โดยในศึก WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ คืนแรก โคดี้โรสได้ขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกปิดรายการ ซึ่งแมตช์การปล้ำเป็นแบบแท็กทีม โดยเขาได้จับคู่กับเซธ โรลลินส์ ไปเจอกับโรมันเรนส์จับคู่กับบอสตัวร้ายอย่างเดอะร็อก ซึ่งในคืนแรกนี้โคดี้โรสกับเซธ โรลลินส์ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างบอบช้ำ ต่อมาในคืนที่สอง โคดี้ได้ปล้ำเป็นคู่เอกอีกครั้ง โดยต้องต่อสู้กับโรมันเรนส์ในการชิงแชมป์โลก ซึ่งถือว่าเป็นศึกหนักเลยทีเดียว โดยในแมตช์ของคืนที่สอง โคดี้โรสถูกเหล่าตัวร้ายออกมารุมเล่นงาน แต่ทว่าเหล่าคนดีก็ไม่นิ่งเฉย พวกเขาได้ออกมาช่วยโคดี้เชเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นจอห์นซีน่าหรือแม้แต่อันเดอร์เทเกอร์ จนในที่สุดโคดี้โรสก็เป็นฝ่ายชนะโรมันเรนส์และสามารถกระชากแชมป์โลก WWE มาครองได้สำเร็จ เป็นอันจบเรื่องราวของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งในค่ำคืนนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษ มีผู้คนมากมายได้ร่วมแสดงความยินดีกับโคดี้โรสอย่างคับคั่ง มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มาเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ทำให้รู้สึกประทับใจอย่างมาก และแมตช์นี้ก็ถือเป็นคู่เอกของศึก WrestleMania ที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเช่นกัน ในปี สองพันสิบสอง เป็น WrestleMania ครั้ง ยี่สิบแปด ได้มีการต่อสู้ครั้งสำคัญ ซึ่งถือเป็นแมตช์หยุดโลกของวงการมวยปล้ำอาชีพก็ว่าได้ เนื่องจากปีนั้นมีการเจอกันระหว่างสองสุดยอดพระเอกของวงการมวยปล้ำอย่างเดอะร็อกปะทะจอห์นซีน่า นี่คือแมตช์แห่งประวัติศาสตร์มันเป็นแมตช์เอกของศึก WrestleMania ในปีนั้น และแน่นอนว่านี่คือที่สุดจริงๆ ในศึก WrestleMania ครั้ง ยี่สิบแปด จอห์นซีน่าและเดอะร็อกสองพระเอกได้เผชิญหน้าต่อสู้กันบนสังเวียนเป็นครั้งแรก ทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แฟนๆทั่วโลกลุ้นไปตามๆกันว่า ในท้ายที่สุดแล้วพระเอกสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว แต่แล้วด้วยความประมาทเพียงชั่วครู่ของจอห์นซีน่าก็ทำให้เขาต้องเสียทีและพ่ายแพ้ไปให้กับเดอะร็อก ทำให้จอห์นซีน่าถึงกับนั่งเศร้า ชนิดที่ว่าโคตรเซ็งโคตรแสด อย่างไรก็ตามในปีต่อมา เดอะร็อกกับจอห์นซีน่าก็ได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้ง ในคู่เอกของศึก WrestleMania ครั้ง ยี่สิบเก้า และครั้งนี้พิเศษยิ่งกว่าครั้งก่อน เพราะมีเข็มขัดแชมป์โลก WWE ให้ต้องต่อสู้ห้ำหั่นแย่งชิงกันอีกด้วย และในท้ายที่สุด จอห์นซีน่าก็สามารถแก้มือได้สำเร็จ เขาสามารถเอาชนะเดอะร็อกและคว้าแชมป์โลก WWE มาครองได้อีกครั้ง จนเดอะร็อกเองต้องยอมรับและได้ชูมือให้กับจอห์นซีน่า การเจอกันทั้งสองครั้งของทั้งคู่ในคู่เอกของศึก WrestleMania ก็ล้วนแต่สุดยอดยิ่งใหญ่จริงๆ สมกับเป็นสองสุดยอดนักมวยปล้ำผู้เป็นพระเอกของวงการมวยปล้ำอาชีพ เดอะร็อกและจอห์นซีน่า หลังจากที่จบเรื่องความแค้นและความยิ่งใหญ่ของ เดอะร็อก จอห์นซีน่าไปแล้ว อีกหนึ่งปีต่อมาก็มีความยิ่งใหญ่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น เพราะเป็นเรื่องราวของยอดนักมวยปล้ำอย่างแดเนียลไบรอัน ชายคนนี้แม้จะเคยประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์โลกของสมาคม WWE แต่ทว่าเส้นทางของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเอาเสียเลย เพราะเมื่อเขาเป็นแชมป์โลกได้ยังไม่ทันข้ามคืน เขาต้องเสียแชมป์โลกไปอย่างน่าเสียดายไปให้กับแรนดี้ออร์ตัน อีกทั้งตอนนั้นแดเนียลไบรอันยังต้องเจอกับความอยุติธรรมจากกลุ่มผู้บริหารสมาคม และเจ้าของสมาคมอีกด้วย พวกเขามองว่าตัวของแดเนียลไบรอันเป็นนักมวยปล้ำที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นแชมป์โลก และไม่คู่ควรที่จะเป็นหน้าตาของสมาคม ดังนั้นแดเนียลไบรอันจึงถูกกีดกันและถูกเล่นงานสารพัดจากผู้มีอำนาจ จนทำให้แฟนมวยปล้ำถึงกับลุกฮือและคอยสนับสนุนชายผู้นี้กันอย่างล้นหลาม จนนับวันเรื่องราวก็ยิ่งใหญ่โตขึ้น ในขณะเดียวกันกลุ่มอำนาจชั่วก็ยิ่งขัดขวางแดเนียลไบรอันหนักยิ่งขึ้น จนในที่สุดแดเนียลไบรอันก็ต้องต่อสู้กับ ทริปเปิล เอช ในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ ซึ่งมีข้อตกลงกันว่า หากใครชนะในแมตช์นี้ก็จะได้ปล้ำในคู่เอกของศึก WrestleMania ในคืนนั้น ในแมตช์ชิงแชมป์โลก โดยในแมตช์ที่จะต้องต่อสู้กับ ทริปเปิล เอช นั้น แดเนียลไบรอันถือว่าเป็นรองอยู่มาก เขาถูกเล่นงานอย่างหนัก ถูกโกง และถูกเอาเปรียบมากมาย แต่แล้วด้วยความมุ่งมั่น ในที่สุดแดเนียลไบรอันก็สามารถเอาชนะและปราบ ทริปเปิล เอช ลงได้สำเร็จ ทำให้แดเนียลไบรอันได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกในคู่เอกของศึก WrestleMania ในคืนเดียวกันนั่นเอง และเมื่อแมตช์การชิงแชมป์โลก WWE มาถึง แน่นอนว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์คู่เอกปิดรายการ ในตอนนั้นแรนดี้ออร์ตันกำลังเป็นเจ้าของแชมป์โลกอยู่ จะต้องมาป้องกันแชมป์กับบาติสตาผู้ท้าชิงที่ดุดันและอันตรายอย่างสัตว์ร้าย และอีกหนึ่งผู้ท้าชิงก็คือแดเนียลไบรอันที่จะต้องมาต่อสู้ในสภาพร่างกายที่ยับเยินและสะบักสะบอมเนื่องด้วยเพิ่งสู้กับ ทริปเปิล เอช มาก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นแดเนียลไบรอันก็มุ่งมั่นต่อสู้หมายจะพิชิตแชมป์โลกให้ได้ และการต่อสู้ครั้งนั้น แม้ว่าเขาจะโดนเล่นงานอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จนในที่สุดเขาก็ได้จังหวะเข้าไปเล่นงานบาติสตา ในตอนนั้นแฟนมวยปล้ำทั่วโลกต่างลุ้นกันใจแทบขาด และนี่คือวินาทีแห่งชีวิต บาติสตาถูกเล่นงานอย่างหนักก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จนต้องขอตบพื้นยอมแพ้ ในวินาทีนั้นเอง เสียงเฮดันลั่นก็กึกก้องไปทั่วสนาม แฟนมวยปล้ำทั้งสนามดีใจอย่างที่สุด เดเนียลไบรอันสามารถเอาชนะในคู่เอกของศึก WrestleMania และคว้าแชมป์โลกมาครองให้สำเร็จ ในค่ำคืนนั้นเขาถึงกับร้องไห้ออกมา แต่ไม่เพียงแค่เขาคนเดียว เพราะแฟนมวยปล้ำทั่วโลกก็ร้องไห้ เพราะปลาบปลื้มดีใจกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเดเนียลไบรอัน และนี่คือหนึ่งในสุดยอดคู่เอกของศึก WrestleMania ที่จะถูกจดจำและจะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ยอดนักมวยปล้ำอย่างชอนไมเคิลส์ได้ขึ้นต่อสู้กับยอดนักมวยปล้ำอย่างดิอันเดอร์เทเกอร์ โดยทั้งสองได้สู้กันในศึก WrestleMania ครั้ง ยี่สิบห้า ซึ่งแม้จะไม่ได้เป็นคู่เอกของศึก WrestleMania ปีนั้น แต่แมตช์นี้ก็ได้ขโมยซีนอย่างมาก ในการต่อสู้ครั้งนั้น ทั้งสองยอดนักมวยปล้ำระดับตำนาน ต่างฝ่ายต่างก็ทุ่มสุดตัว และต่างไม่ยอมที่จะพ่ายแพ้ แต่การต่อสู้ถึงอย่างไรนั้น ก็ย่อมต้องมีสักคนที่จะต้องแพ้ และผู้ที่พ่ายแพ้ในครั้งนั้นก็คือ ชอนไมเคิลส์ อันเดอร์เทเกอร์คือผู้ชนะสามารถรักษาสถิติอันไร้พ่ายได้อีกครั้ง แมตช์การต่อสู้ในครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม และได้รับการยกย่องให้เป็นแมตช์การต่อสู้แห่งปี ทุกอย่างในแมตช์การต่อสู้ครั้งนี้มันดีไปหมดเลยครับ แต่ว่าตัวของชอนไมเคิลส์กลับไม่ดีด้วย เพราะตนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และมันทำให้เขาเองรู้สึกคาใจ หนึ่งปีเต็มๆที่ชอนไม่อาจจะหยุดคิดถึงเรื่องนี้ได้ ทำไมกัน ทำไมฉันต้องพ่ายแพ้ ทำไม จนในที่สุด ชอนจึงขอท้าเจอกับอันเดอร์เทเกอร์ในศึก WrestleMania อีกครั้ง แต่อันเดอร์เทเกอร์กลับปฏิเสธ ชอนไมเคิลส์จึงพยายามทำทุกวิถีทางจริงๆ โดยไม่สนว่าวิธีนั้นจะเป็นอย่างไร เขาถึงขนาดลอบเล่นงานจนทำให้อันเดอร์เทเกอร์ต้องเสียแชมป์โลกเฮฟวีเวท นั่นจึงทำให้อันเดอร์เทเกอร์หมดความอดทน จึงต้องยอมสู้กับชอนไมเคิลส์อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มีสิ่งที่จะต้องเดิมพันนั่นก็คือสถิติอันไร้พ่ายของอันเดอร์เทเกอร์และอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของชอนไมเคิลส์ แต่นาทีนี้ชอนไม่สนอะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขาต้องการเพียงหนึ่งเดียวก็คือการเอาชนะอันเดอร์เทเกอร์ในศึก WrestleMania โดยการเจอกันครั้งนี้เกิดขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบหก แมตช์ของสองตำนานนักมวยปล้ำถูกจัดให้เป็นคู่เอกของศึก WrestleMania เพราะมันคือความยิ่งใหญ่ที่เดิมพันด้วยสถิติอันไร้พ่ายและอาชีพ การต่อสู้ในตอนนั้นของสองตำนานนักมวยปล้ำเป็นไปอย่างสนุกสุดมันและดุเดือดยิ่งกว่าปีที่แล้วเสียอีก จนกระทั่งมาถึงตอนท้ายแมตช์ทางด้านอันเดอร์เทเกอร์ก็รู้สึกลำบากใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะหากตนแพ้สถิติอันไร้พ่ายที่สร้างมาก็จะพังทลาย แต่ถ้าตนชนะชอนไมเคิลส์จะต้องเลิกปล้ำ อันเดอร์เทเกอร์ไม่อยากที่จะทำให้เพื่อนร่วมอาชีพจะต้องเลิกปล้ำ ขณะที่อันเดอร์เทเกอร์กำลังลำบากใจและสับสนอยู่นั่นเอง ชอนไมเคิลส์ก็ได้ตบหน้าอันเดอร์เทเกอร์เข้าไปอย่างแรง สิ่งนั้นทำให้อันเดอร์เทเกอร์โกรธอย่างถึงที่สุด จึงได้จับร่างของชอนขึ้นมาใส่ท่าไม้ตาย Tombstone โดยกระโดดขึ้นสูงกว่าปกติด้วย และจับกดนับ หนึ่ง สอง และ สาม มันจบแล้ว ซึ่งเป็นอันเดอร์เทเกอร์ที่เป็นฝ่ายชนะอีกครั้ง ชอนไมเคิลส์ไม่อาจจะชนะอันเดอร์เทเกอร์ในศึก WrestleMania ได้ และนั่นก็ทำให้ชอนไมเคิลส์ต้องเลิกปล้ำในค่ำคืนนั้น คืนที่เขาพ่ายแพ้ต่ออันเดอร์เทเกอร์ในศึก WrestleMania และหลังจากการต่อสู้จบลง อันเดอร์เทเกอร์ก็ได้ไปสวมกอดกับชอนไมเคิลส์ เป็นภาพที่ทำให้น้ำตาของแฟนมวยปล้ำต้องไหลนองออกมา อันเดอร์เทเกอร์เองเขาไม่ได้อยากทำให้เพื่อนร่วมอาชีพต้องเลิกปล้ำ แต่ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น และทุกคนก็เข้าใจความรู้สึกของชอนไมเคิลส์ ดังนั้นทุกคนจึงปรบมือและกล่าวขอบคุณชอนไมเคิลส์ ขอบคุณที่มอบความสุข มอบความบันเทิงให้กับแฟนมวยปล้ำมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ขอบคุณทุกอย่างที่ชอนไมเคิลส์ได้ทำ และได้ทุ่มเทให้กับวงการมวยปล้ำด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ และนี่คือหนึ่งในสุดยอดคู่เอกที่ดีที่สุดอีกหนึ่งแมตช์ของประวัติศาสตร์ในศึก WrestleMania สถานีมวยปล้ำขอแสดงความเคารพต่อสองสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำทั้งสองท่าน The Undertaker และชอนไมเคิลส์ มันเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ยอดเยี่ยม และจบลงที่เอ็ดดี้สามารถรักษาเข็มขัดแชมป์โลกของเขาเอาไว้ได้สำเร็จในค่ำคืนนั้น แต่ในค่ำคืนนั้นของศึก WrestleMania ครั้ง ยี่สิบ ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นกัน นั่นคือเรื่องราวของนักมวยปล้ำที่มีชื่อว่า คริส เบนวา โดยย้อนกลับไปในศึก Royal Rumble ประจำปี สองพันสี่ คริสเบนวาได้ขึ้นปล้ำในแมตช์ Royal Rumble โดยออกขึ้นมาปล้ำเป็นคนแรก เขาได้ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคยืนบนสังเวียนได้อย่างยาวนานมากกว่าหนึ่งชั่วโมง จนสามารถยืนหยัดเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย และคว้าชัยชนะในแมตช์ Royal Rumble มันได้สำเร็จ ทำให้เบนวาได้สิทธิ์ขึ้นไปปล้ำท้าชิงแชมป์โลกที่ศึก WrestleMania โดยเขาเลือกที่จะไปท้าชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทในแมตช์สามเส้า ที่จะต้องต่อสู้กับผู้ท้าชิงอีกคนอย่างชอนไมเคิลส์และเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกเฮฟวีเวทอย่าง Triple H โดยแมตช์สามเส้าในการชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทถูกจัดขึ้นเป็นคู่เอกปิดรายการของศึก WrestleMania ในปีนั้น แมตช์การปล้ำสามเส้าครั้งนั้นเกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างดุเดือด คริสเบนวาถูกมองว่าเป็นมวยรองที่จะต้องมาต่อสู้กับยอดนักมวยปล้ำที่เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วกันทั้งคู่ แต่ถึงจะถูกมองว่าเป็นมวยรอง คริสเบนวาก็ไม่ได้เกรงกลัวสองนักมวยปล้ำเลยแม้แต่น้อย เบนวามีทักษะการปล้ำที่ดีมาก อีกทั้งมีฝีมือการปล้ำที่ยอดเยี่ยม และเขาพร้อมที่จะสู้เต็มที่ เพื่อหมายจะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครอง และและในที่สุด คริสเบนวาก็เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะ และคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ ทุกคนต่างดีใจในชัยชนะครั้งสำคัญในชีวิตของคริสเบนวา และในค่ำคืนนั้นเองก็ได้มีภาพความน่าประทับใจเกิดขึ้น เพราะหลังจากที่เบนวาคว้าชนะทางด้านเอ็ดดี้เกโรเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก WWE ก็ได้เดินขึ้นไปบนสังเวียน และได้สวมกอดร่วมแสดงความยินดีให้กับเพื่อนรักอย่างคริสเบนวา ภาพที่เกิดขึ้นคือสองยอดนักมวยปล้ำที่เป็นเพื่อนรักกันมากได้สวมกอดกันร่วมกันดีใจซึ่งกันและกัน พวกเขาทั้งสองได้เป็นแชมป์โลกพร้อมกัน คนหนึ่งได้เป็นแชมป์โลก WWE และอีกคนหนึ่งก็เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวท มันเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างมากที่สุด และเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่จะอยู่ในความทรงจำของวงการมวยปล้ำไปตลอดกาล ด้วยรักและอาลัยแด่สองสุดยอดนักมวยปล้ำ เอ็ดดี้ เกเรโร และคริสเบนวา และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งในแมตช์คู่เอกของศึก WrestleMania ที่มีทั้งความสนุก ความมัน ความซาบซึ้ง ความประทับใจ และความยิ่งใหญ่ ที่จะคงอยู่เป็นความทรงจำของแฟนมวยปล้ำอย่างพวกเราทุกคนตลอดกาล และนอกจากที่เรากล่าวมานี้ ก็ยังมีแมตช์คู่เอกอีกหลายแมตช์ที่เราไม่ได้หยิบยกเอามาเล่า คุณผู้ชมชื่นชอบและจดจำแมตช์ไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เพื่อแบ่งปันความทรงจำและวันวานในอดีตเกี่ยวกับแมตช์ต่างๆของศึก WrestleMania สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ